วันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่วัฒนาทำหน้าที่ได้ดีนะครับ หลังจากนัดที่แล้วอาจจะไม่พอใจฟอร์มตัวเองกับซานเฟรเซ่ใช่ไหมแต่นัดนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคครับ ก็รู้สึก ก็พยายาม <coughs> ก็เริ่มปรับตัวกดได้นิดหน่อย แต่ก็ยังไม่พอใจฟอร์มตัวเองครับ
ตรงไหนบ้างที่เรายังไม่พอใจ
ก็จังหวะการให้บอลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไม่ดีพอ
ในเรื่องของการฉกเอาบอลกลับมาคืนเนี่ยถือว่าโอเคยัง
ก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง แต่ก็ตั้งความหวังไว้ต้องให้มันดีกว่านี้ครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นหญ้าเทียมด้วยแหละ เดี๋ยวนัดหน้าอาจจะดีขึ้นกับการเจอสุโขทัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้เซอร์ไพรส์กับสกอร์ไหม 4-0
ก็ผมว่าวันนี้เราน่าจะยิงได้มากกว่านี้ครับ ครึ่งแรกเรามีโอกาสที่จะเข้าทำแล้วก็มีโอกาสที่แบบได้ดวลเดี่ยวๆกับประตู ครับหลายลูกแต่เรายิงกันไม่เข้าเอง
ก็ไม่เป็นไรไปปรับปรุงแก้ไขในเรื่องการจบสกอร์ในเกมหน้ากับสุโขทัย
ครับผม
นะครับสุดท้ายฝากอะไรถึงกองเชียร์ 1,300 คน
ก็ขอบคุณครับที่มาเชียร์ในวันนี้ครับ ในบ้านก็ขอให้มาเชียร์กันเยอะๆแบบนี้ครับครับผม
ครับจะพยายามปรับปรุงและพัฒนาฟอร์มตัวเองขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับครับผม
Thank you นะ